สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตัดสินใจประกาศยุติสัญญากับมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนับเป็นการแยกทางกับโค้ชสัญชาติญี่ปุ่นรายที่ 2 ต่อจากอากิระ นิชิโนะ สิ่งที่เป็นคำถามตามมาก็คือ หรือแท้จริงแล้ว Japanese style ไม่เวิร์กกับฟุตบอลไทยจริงหรือไม่ หมดยุคโค้ชญี่ปุ่น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแฟนฟุตบอลชาวไทยต่างยกย่องความสำเร็จของทีมชาติญี่ปุ่น ในฐานะตัวแทนจากเอเชียที่สามารถต่อกรบนเวทีระดับโลกได้อย่างไม่น้อยหน้า พร้อมหวังที่จะเดินตามรอยทั้งวิถีความเป็นมืออาชีพและรูปแบบการเล่น จนนำมาซึ่งการแต่งตั้งอากิระ นิชิโนะเข้ามาเป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นคนแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเมื่อปี 2019 ท่ามกลางกระแส Japanese style ที่หวังให้ทัพช้างศึกพัฒนาไปข้างหน้า โดยมีทัพซามูไรเป็นต้นแบบ ทว่านิชิโนะทำงานได้เพียง 2 ปี ก็ถูกยกเลิกสัญญาโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลยุคนั้นให้เหตุผลว่า ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหลังตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชีย ก่อนจะมาถึงคิวของมาซาทาดะ อิชิอิที่เข้ามารับงานเมื่อเดือนธันวาคม 2023 และยุติเส้นทางในเดือนตุลาคม 2025 ด้วยเหตุผลว่าแนวทางการทำทีมในช่วงที่ผ่านมาที่ไม่สอดคล้องกับการประเมินของฝ่ายเทคนิค รวมถึงผลงานภาพรวมด้วยสถิติชนะ 16 จาก 30 นัด ซึ่งคิดเป็น 53% ทั้งหมดนี้มาจากการพิจารณา ติดตาม และประเมิน โดยฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นำโดยดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคม ปิยพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการ และเอกพลพลนาวีเลขาธิการสมาคมซึ่งมี มาดามแป้ง นวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเห็นชอบ นอกจากโค้ชทั้งสองรายแล้วก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยยังดึงโค้ชชาวญี่ปุ่นเข้ามาในชุดอื่นๆอาทิ ทากายุกิ นิชิกายะ U23 และฟุโตชิ อิเคดะ ฟุตบอลหญิง แต่ก็โดนปลดในเวลาเพียงไม่นานด้วยเหตุผลว่า ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ด้วยเช่นกัน จึงนำมาซึ่งคำถามที่ว่า หรือแท้จริงแล้วโค้ชญี่ปุ่นและ Japanese style ไม่เหมาะกับฟุตบอลไทย อธิบาย Japan Way คืออะไร Japan Way คือปรัชญาที่สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น JFA ตั้งขึ้นเป็นวิสัยทัศน์สำหรับโรดแมปในการพัฒนาวงการฟุตบอล เพื่อมุ่งสู่ความฝันที่ตั้งเป้าไว้คือ การสร้างครอบครัวฟุตบอลที่มีแฟนบอลและผู้เกี่ยวข้อง 10 ล้านคน พร้อมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกภายในปี 2050 แนวทางหลักๆ ก็คือการพัฒนาโครงสร้างทุกภาคส่วนโดยเฉพาะ Quaternity ทั้ง 4 ส่วนได้แก่ 1. การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของทีมชาติ 2. การพัฒนาเยาวชน 3. การฝึกอบรมโค้ช 4. ระดับรากหญ้าซึ่งทั้งหมดจะต้องแบ่งปันความรู้และข้อมูลเดียวกัน Japan Way ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะด้วยเทคนิคและความแข็งแกร่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน Japan Way คือ การคิดถึงประเภทผู้เล่นที่เราต้องการพัฒนาเพื่อชัยชนะและวิธีการใหม่ๆ ที่จะช่วยให้พวกเขาได้รับชัยชนะ นี่คือวิสัยทัศน์ที่ถูกระบุไว้ในเว็บไซต์ JFA ฟุตบอลไทยรอไม่ได้ ถ้าเรามองว่ากว่าญี่ปุ่นจะชนะสเปน หรือชนะบราซิลได้เนี่ยเขาใช้เวลาเป็น 30 ปีเลย กับโครงสร้างที่มันชัดเจนมาก ปัจจัยสำคัญก็คือญี่ปุ่นมีโครงสร้างและการวางระบบที่แข็งแกร่งตั้งแต่พื้นฐานจนส่งผลถึงทีมชาติชุดใหญ่ที่เป็นปลายทาง ซึ่งฟุตบอลไทยไม่ได้มีโครงสร้างที่ดีให้เป็นตัวเลือกกับอิชิอิเยอะ จึงทำได้แค่สร้างใหม่จากนักเตะที่มีซึ่งมันต้องใช้เวลา ฟุตบอลไทยชอบผลฉาบฉวยต้องชนะให้ได้ทุกเกม ซึ่งญี่ปุ่นก็ไม่ได้ชนะทุกเกมแล้วตัวเลือกของเรามันไม่ได้มีเหมือนญี่ปุ่น เช่นเอเชียนคัพจะใช้ชุดนี้ รายการนี้จะใช้ชุดนี้ เพราะฝั่งสมาคมก็ต้องการความสำเร็จทุกอัน แต่อาจไม่ได้มองถึงการพัฒนาถ้ารอไม่ได้มันก็ไม่เหมาะ ญี่ปุ่นชัดเจนว่าถ้าจะเล่นรายการไหนจะเอาใครไป แล้วแพ้ก็ไม่เป็นไร ไม่งั้น โค้ชโฮฮาจิเมะโมริยาสุไม่อยู่มานานขนาดนี้หรอก กุนซือทีมชาติญี่ปุ่นที่ได้รับโอกาสคุมทีมมาตั้งแต่ปี 2018 จนสามารถสร้างประวัติศาสตร์ชนะบราซิลได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในปี 2025 นี่เป็นเพียงเหตุผลส่วนหนึ่งจากผู้ที่คลุกคลีอยู่ทั้งในวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลญี่ปุ่น ส่วนสาเหตุอันแท้จริงลึกๆที่อิชิอิหรือโค้ชญี่ปุ่นไม่เหมาะกับฟุตบอลไทยเป็นเช่นไร ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากทางสมาคมฟุตบอลไทย มีเพียงเหตุผลที่ว่า แนวทางการทำทีมไม่สอดคล้องกับการประเมินของฝ่ายเทคนิค และเหตุผล 7 ข้อที่เผยแพร่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการเท่านั้น แต่หลังจากนี้คงพูดได้เลยว่าความฝันที่ฟุตบอลไทยจะเดินตามรอย Japan Way คงไม่มีทางเกิดขึ้นแล้ว และคงไม่มีโค้ชญี่ปุ่นคนไหนกล้าที่จะเข้ามาทิ้งชื่อกับทีมชาติไทยอีกแล้ว